สวัสดีครับวันนี้นะครับคูฟิล์มก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งมีอาชีพที่น่าสนใจมากอยากให้ทุกคนรู้จักในอาชีพนี้มากๆเลยนะครับเป็นใครอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเราไปทักทายเาก่อนดีกว่านะครับ Hello สวัสดีครับ Hello Hello ห o u l d you introduce yourself เอ่อ my name is Iram and I am from Norway what are you currently doing right now what's your job uh, I'm a physiotherapist mm hmm. and I get specialized something called performing arts medicine uh huh. อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเขาเป็น physical therapist นะแต่ว่าเขาจบ พโทนะครับในเรื่องของ performing arts medical is it yes right what is it about medical kind <It> s <S of thing it's about you know what it is sports medicine sport medicine ก <So, S 1> mm ็คือแบบ yeah so the sports medicine work with the uh, sports people to mm hmm. treat and then mm. the injury prevention I injury prevention in the uh, Musicians, Dancers, Singers and Circus Artists าเขาถามคุณว่าคุณรู้จักว่า Sport Medicine ไหมก็คือคนที่ดูแลพวกนักกีฬาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บหรือว่าดูแลพวกอาการบาดเจ็บต่างๆให้หายดีขึ้นแต่เขาเป็น p e r f o r m p e r f o r m i n g arts medical คคือดูแลเรื่องของนักร้องนักแสดงแล้วก็คนที่เล่นเครื่องดนตรีต่างๆนะครับหรือว่านักดนตรีที่เล่นเครื่องต่างๆก็คือไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บต่างๆเกิดขึ้นโอเค so You work by your own, or you work with someone? I work with uh, Bergen Philharmonic Orchestra, so I work with a lot of orchestra musicians because, like, in uh, working in an orchestra, violin players doesn't have the same way to injury mechanism for the cello. Mm -hmm. So I am doing um, um, evaluation to find out like how can I help different. Uh, Musicians <ứng S 1> in a ์ใ Orchestra เขานะครับทำงานอยู่กับฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราก็คือเกี่ยวกับนักดนตรีคลาสสิกนะครับเขาบอกว่าเขาจะดูแลนักรอ้องนักดนตรีนะไม่ว่าจะเป็นนักไวโอลินหรือว่าเชลโล่เนี่ยแต่ละคนด้วยท่าทางการเล่นก็จะมีอาการบาดเจ็บนะครับต่างกา Celsius, master, ันเชลโล่เล่นไวโอลินใช่ไหมก็จะอา,าบาดเจ็บที่ที่หนึ่งแล้วก็ถ้าเราเล่นเชลโล่เงี้ยครับก็จะมีอาการบาดเจ็บหลายๆที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเขามีหน้าที่ในการที่จะวิเคราะห์ดูว่าแต่ละเครื่องดนตรีนั้นจะมีอาการบาดเจ็บอย่างไรและจะทาการป้องกันออาาากรรบบดดเจ็ไไ้ย่ง Aha. so your job is very interesting because i haven't seen that in thailand or maybe we have it i don't know but i never heard of it i also work with dancers mm -hmm. and uh, ballet dancers uh, injuries is totally different than maybe a ballroom dancer mm -hmm. so we are doing like a, a analysis of their motion how mm -hmm. they are jumping or the dancing and then we can make the uh, injury uh, um, prevention system or we can also treat the injuries what's happening ใช่แลเขาบอกว่าเขาก็ดูแลเรื่องของนักเต้นด้วยนะครับเพราะเขาบอกว่าคนที่เต้นบัลเล่เนี่ยแล้วคนที่เต้นบอลรูมเนี่ยบอลรูมบอลรูมแดนเต้นบอลรูมเนี่ยนะก็สามารถที่จะมีอาการบาดเจ็บที่แตกต่างกันได้เพราะฉะนั้นเขาก็นอกจากดูแลดน,นตรีก็ดูแลนักเต้นด้วย what about like singer have you worked a lot with the singers before uh, I work with uh, choirs Because mm. when you are singing in the choir, you get a lot of maybe uh, you need to stand and you have the book for the singing. it is heavy. So you get like a uh, problems maybe in your back, mm. your knees and your neck and shoulder. Mm -hmm. And especially when you are uh, working in a uh, difficult pieces, so you need to sing a mm. lot. So the people gets a lot of different mm. problems. So we are, working holistically not just only from the uh, the perspective of the voice right but how you stand how you or mm hmm. uh, your habits are Yeah, i n t e r e s t i n เ Yeah, เขาบอกว่าเขาเนี่ยเราก็ทำงานกับนักร้องด้วยแล้วเขาบอกนักร้องที่เขาทำเขาเขารักษาอยู่หรือว่าช่วยงานอยู่ก็คือเรื่องของควายคือวงประสานเสียงวงประสานเสียงเนี่ยทั้งต้องยืนแล้วบางทีก็ต้องมีแบบว่าหนังสือหนักๆใช่ไหมทุกอย่างมันก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้บางทีเวลาต้องร้องเสียงสูงหรือร้องอะไรหนักๆก,ก็เกิดอาการบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาดูครับเขาดูองรวมไม่ได้ ดูเฉพาะเสียงดูทางร่างกายทนะั้งแบตั้งแต่เท,ท้าจดหัวเลยว่าเกิดความผิดปกติอะไรขึ้นบ้างอะไรที่มันมีอาการเกรงหรือมีโอกาสที่ทําให้เกิดการบาดเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะแบบดูแลแบบอย่างครบถ้วนนะครับแบบครบองค์ประกอบเลย so it is very i s i t normal in Norway to have this kind of job in the orchestra or any theater it is something new Oh. actually it is more in uk mm -hmm. uh, when we think about the london or usa mm -hmm. so in norway it is like uh, something very new so mm -hmm. we are getting um, improving it mm -hmm. and there are more and more healthcare people are getting interested by it mm -hmm. but we have in the universities we have some physiotherapists they are teaching mm -hmm. giving classes about to musicians mm -hmm. how to e r g o n o m i c a l l y they can stand and play or sit and play อืม้คุณพิมถามเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมที่ประเทศนอร์เวย์จะมีอาชีพอย่างเขาเยอยู่ประจําตามวงดนตรีต่างๆเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องใหม่นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากที่ที่อังกฤษแล้วที่อเมริกาก็จะมีพวกเนี้ยเยอะแต่ว่าในประเทศนอร์เวย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหม่แต่ว่าดีที่ในในมหาลัยอ่ะเขาก็มีเรื่องของการสอนเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยเพราะเขาก็จบเขาจบปรตีนะครับเรื่อง h y s i c a l therapy แล้วก็ปริญาโทรเรื่องของ performing arts เมดิ컬นะครับก็ดีมากก็ไม่ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยของเรามีหรือเปล่าแต่ถ้ามีจะดีมากๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการยกระดับนะครับ i n l being ของของของ,ของนักร้องละรนักดนตรีนะจะดีมากๆเลย so I want to to ask you about your, you you're doing the doctoral you're doing the Yes, I do in Norway something called manual therapists. Okay. So I'm doing to be a specialist in musculoskeletal system. When people come to me, they don't need to go to doctor to referral, so I can just diagnose them I can do my screening mm -hmm. and diagnose them. And as I can refer to them, if you need to go to MR or the X-ray, I can send you directly. Oh, okay. If you need sick leave, I can give you the sick leave. Mm -hmm. So in Norway, so this uh, manual therapy master I am doing is putting me, giving me more rights mm -hmm. uh, like, almost like gp mm, wow. but um, yeah so there is some rights we have more than the the, the physiotherapists have mm -hmm. so it makes it more easy for the for the performing artists if you have the concert and you cannot play mm -hmm. uh, i am able to give you uh, give you sick leave or um, find the reason right so you have a right to yes. say that ผมถามว่าหลังจากเขาเรียนปอโทเขาเรียนอะไรต่อบอกเขาก็เรียนลึกขึ้นนะครับในเรื่องของฟิสิก a l เทอ r a p ีแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นดีกรีอันนึงที่ทําให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะจะบอกจะเขียนนะรายงานว่านักดนตรีคนนี้วันนี้เขาเล่นไม่ได้จริงๆนะจะต้องแบบมีการลาป่วยลาอะไรเขาสามารถใช้สิทธินั้นได้คล้ายๆกับคุณหมอที่เป็น GP นะแต่ยังไม่ใช่นะแต่เขามีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะให้ความคิดเห็นว่าเฮ้ยคนนี้คนจะต้องลาง,งานนะคนนี้ต้องทำยังไงนะแล้วก็เขามีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะ refer ไปหา เช่นเธอต้องเลยเอ็กซเรย์นะเธอต้องอยู่อย่างนี้เหมือนว่ามีความช่ำชองแล้วก็ประเทศนอร์เวย์ก็ยอมรับในอาชีพนี้ว่ามีสิทธิ์มีเสียงมีความรู้นะครับมีวุฒิมากพอที่จะดูแลคนไข้และส่งต่อคนไขโ้โดยโดยทำให้ uh, process มันสมูทนะครับแล้วก็แบบทำให้คนไข้าหายเนาะไม่แบบมันดูแลอย่างดีนะครับแบบครบองค์ประกอบโอเค is there anything you want to maybe tell to the Thai audience now yes. anything about your career or anything. Educating is very important. Educating musicians, young musicians, educating young dancers, young uh, artists to make uh, healthy habits because in the end everything, our body is changing and if you don't have healthy habits, if you are not warm up, doing warm up exercises before you play or uh, you don't choose the healthy habits uh, your body gets uh, it is more easy to get retired earlier so the education part is very important part of that as well so yeah mm. เขาบอกว่าเรื่องของการให้ให้ให้ความรู้ให้การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของนัรดนตรีที่เป็นรุ่นใหม่ๆรุ่นเป็นน้องๆหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในสายอาชีพนักร้องนักเต้นนักครดนตรีนะครับให้มีนิสัยหรือว่าฮบิทที่ดีในการเล่นเครื่องดนตรีในการเพอร์ฟอร์มหมายถึงรู้ว่าอะไรที่ทําให้มีผลดีอะไรที่ทําให้มีผลเสียเราต้องรู้รอบนะครับแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดีแบบนี้มันจะทาให้เราแบบว่าป้องกันเกิดอาการบาดเจ็บได้อะไรต่างๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ฝากไปว่าอยากให้ทุกคน,นหาความรู้นะครับแล้วก็ดู เราจะเป็นเรื่องของจิตใจในเรื่องของร่างกายอะไรต่างๆโอเคนะครับก็ดีมากๆอยากให้ประเทศไทยมีอะไรแบบนี้บ้างนะครับแล้วก็ใครน้องๆคนไหนสนใจน้องลองหาดูว่าในในมหาลายัยไหนเขามีสอนอะไรแบบนี้บ้างนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีทําให้อ,องค์วงการนักร้องแล้วก็นักสแสดงแล้วก็นักดนตรีทําในประเทศไทยนั้นมีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ที่เขาบอกด้วยก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามีนิสัยหรือว่ามีฮับบิทที่ดีเนี่ยเราจะทำให้เราเหมือนทำงานได้นานขึ้นไม่ต้องรีทาย เร็วอะคือไม่ต้องปลดกเกษียณตัวเองเร็วเราจะได้มีแคริเร์ของเราที่ยาวนานแล้วก็ปลอดภัยนะครับ so thank you so much for today we get a lot from you and um uh, personally I'm so glad to meet you in person and <Thank you. S 1> um I want to say something ตอนที่เรียนนะวันนี้เรามาเรียนเรื่องของอคิพังเชอร์ของการฝังเข็มสำหรับร้อง,อง,องนะครับือเพื่อนครูฟิล์มคนนี้เป็นคนที่สอนครูฟิล์มทุกอย่างในว่า พาไปดูเรื่องของกระดูกแล้วก็พาไปดูเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วเขาเก่งมากเพราะว่าเขาจำทุกกล้ามเนื้อได้เก่งมากจริงๆ so I was saying to the camera that we have been working together with acupuncture <Yeah. S 1> and you are really good in remembering all the names of the <laughs> the, the, the muscles and then you show me a lot of picture and in your iPad yeah. like the bones and everything and that helps me a lot to understand the yeah. position and and the where to locate the the trigger point so thank you very much. It was very nice to meet yeah. you, work with you. Thank yeah. you. i give you a hug yes. in front of a camera. <laughs> you come to Thailand anytime if yes. you want to come to Thailand. You too, welcome to Norway. Norway, so, okay we'd we'll love yeah. to go. So yeah. thank you very much, thank thank you. So we're gonna say you're gonna say ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> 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 oh, <cool. laughs> oh, cool. okay. ขอบคคุณ่ะ所以我们 gonna say ขอบคุณครับ which is which mean thank you for meal <Yeah. S 2> and thank you for y <Yes>. e so s you say first ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ and you say สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ thank you so <laughs> thank much thank you yes that's very nice.